Hi คุณพิจิก แม่มดSARAHมาแล้วค่ะ EP 82 ชาวลัคนาราศีพิจิก เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิก ในช่วงลูปครึ่งแรกของตุลา64 กันดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้างนะ ชาวลัคนาราศีพิจิก เกิด 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิก ในคุณพิจิกที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วว่า พลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกตัวแทนของคุณนะ สองไม้เท้า ดูคุณพิจิกน่าจะมีการ เริ่มมองไปข้างหน้าเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า ห้าถ้วย การมองไปข้างหน้าอาจจะ เป็นการมองแบบไม่ไปต่อนะคะ มีการไม่ไปต่อในเรื่องของ relationship นะ นี่ไง สามถ้วย คุณเจอรักซ้อน คุณเจออะไรที่เป็นแบบ ปิดบังซ่อนเร้นโป๊แตกนะคะ The Sun อาจจะเพิ่งเจอมาเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้นะ ชาวลัคนาราศีพิจิก มือที่3มาจากงานหรือการเรียนนะคะ 1ไม้เท้า เพิ่งโป๊มาเลยนะคะ Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ เหมือนคุณพิจิกดูทรงแล้วไม่น่าจะรับได้นะคะ The Chariot หรือคุณพิจิกเองนั่นแหละที่เจ้าชู้นะคะ แล้วก็แอบไปบริหารเสน่ห์กับคนที่มาด้วยงานหรือการเรียน แล้วก็ถูกจับโป๊ะได้นะคะ สองถ้วย อาจจะเป็นการกลับมาของแฟนเก่าก็ได้นะ พลังงานนะคะ10เหรียญ โดยที่การกลับมาครั้งนี้คุณพิจิกอาจจะแต่งงานไปแล้ว มีครอบครัวใหม่ไปแล้ว แต่มีพลังงานเก่าๆกลับมา หรือมีแฟนอยู่แล้ว หรือคนที่คุณพิจิกกับเขาเป็นครอบครัวอยู่ แล้ว ตอนนี้อาจจะแยกกันไปแล้ว แล้วคุณพิจิกมามีแฟนใหม่แล้ว แต่มีการกลับมาของพลังงานของครอบครัวก็ได้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดปัญหาใน relationship แน่นอน นะคะ Page of Cups หรือคุณพิจิกเนี่ยคบหากับใครบางคนเป็นแฟนกันนะ แล้วเขาเนี่ย อาจจะ ห่างหรือหายไปนะคะจากคุณพิจิก และ ในช่วงลูปเนี้ยมีการติดต่อกลับมาของคนคนนี้ ซึ่งคนคนนี้คุณพิจิกอาจจะยังรักอยู่ก็ได้นะคะ พลังงานทรงประมาณอย่างนี้ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามมาต้องมาในเวลาที่ใช่ เพราะฉะนั้นการกลับมาของคนคนนี้อาจจะซ้อนนำพาพลังงานของซ้อนมาให้ หรือคุณพิจิกมีคนคุยใหม่แล้ว แล้วเขาเข้ามาซ้อนนะคะ balance คนที่ใช่ต้องเจอในเวลาที่ใช่ แต่คนนี้ดูทรงแล้ว เขาอาจจะเคยทำให้คุณพิจิกเสียใจก็ได้ เพราะนั้นเจ็บแล้วต้องจำ Princess of Cups ดูคุณพิจิกแบบ อย่างที่แม่มดบอกว่าคุณพิจิกยังรักเขาอยู่ แต่เขานั่นแหละ ที่ไม่ชัดเจนหรือ มีการทำอะไรที่ไปบริหารเสน่ห์กับคนอื่นนะคะ แล้วทำให้คุณพิจิกเสียใจมากๆเลยนี่ไง Oppression คุณเสียใจมากๆนะ กับคนคนนี้นะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ขอบคุณสำหรับ 91,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHนะ ขอบคุณ 9,900 คนที่ติดตามในเพจนะคะ ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะ แม่มดจะขอขยายพลังงานซิว่า เนี่ยเขามีความเป็นเด็ก เขาอาจจะไปบริหารเสน่ห์กับคนที่เข้ามาจากงานหรือการเรียน หรือมีการกลับมาของแฟนเก่าๆทำให้คุณพิจิกกับเขาเนี่ยมีปัญหากัน แล้วเขาก็อาจจะ หายไป แล้วก็กลับมาใหม่ได้หมดนะคะ จะคนบอกให้คุณ free yourself นะ ให้คุณชักโครกคนนี้ทิ้งไป engagement คือถ้าคนคนนี้เคยทำให้คุณเจ็บช้ำมาแล้ว คุณต้องจำได้นะคะ เขาจะกลับมาทำแบบนั้นอีกแน่ๆ อันที่หนึ่ง อันที่สอง ถ้าวันนี้คุณพิจิกมีใครบางคนอยู่ คนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่ การเข้ามาซ้อนของใครบางคนมันเวลามันไม่ใช่ แสดงว่าคนคนนั้นไม่ใช่นะคะ Pay attention to your red flags หรือถ้าการกลับมาของใครบางคนแล้ว เขาเคยเป็นคนที่คบซ้อน เคยเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วเขากลับมา เขายังคงมีครอบครัวอยู่ ให้ระวังไว้ เขายังคงมีแฟนอยู่นะคะ เพราะนั้นจักรวาลไม่สนับสนุนคนคนนี้เลยนะ ชาวพิจิกและชาวส่อง อยากรู้ว่าการกลับมาของเขาเป็นยังไงนะคะ อยากรู้ว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาไหม แล้วสิ่งที่เขาพูดเชื่อได้ไหม แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้น คุณพิจิกไม่ต้องเล่าอะไรเลย แม่จะเป็นคนที่เล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณพิจิกฟังนะคะ inbox มาในเพจโมสราหรือ ID Line ด้านบนนี้นะคะ คุณลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่มดจากหลายร้อยรีวิวนะ อ่านสัก 5 รีวิวก็พอนะคะ ใน EP ที่ผ่านมาแม่ก็ได้รีวิวดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกรีวิวนะ แม่ได้จากสำรับนี้นะคะไพ่ของครูบาอาจารย์แม่มดนะ สำรับนี้จะ บอกพลังงานด้าน dark ใน dark ได้ลึกมากๆเลยนะคะ คุณพิจิก คุณเจอพลังงานของความเป็นเด็ก มีเด็กกลับมาเพจนะ พลังงานลิงก์กันมากๆเลยนะคะ แล้วก็หรือมีเด็กเข้ามาให้ระวังไว้ เขาไม่ได้โสด เขาคบซ้อนแน่ๆนะคะ หรือในทางกลับกันถ้าเขาเข้ามาแล้วคุณพิจิกมีแฟนอยู่แล้ว ให้ระวังไว้ว่าเด็กคนนี้จะนำพาความเดือดร้อนมาให้นะคะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ทีนี้เราจะเช็คพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสดนะ ผู้ที่เกิด 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสด Knight of Cups คนที่ไม่ชัดเจนนะ Knight of Cups Justice คุณพิจิกค่อนข้างจะชั่งใจเรื่องคนคนนี้พอสมควรนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างคุณกับเขาแน่นอนนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพิจิกน่าจะเลือกที่จะหันหลังให้คนคนนี้ เพราะว่าเขาคงซ้อนนะคะ 8 ไม้เท้า มีการบล็อก ถ้าไม่เขาบล็อกคุณคุณบล็อกเขานะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีพิจิก 8 เหรียญ คุณพิจิกก็เหมือนกับทำงานไป แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองจากอดีต คือบล็อกไม่รับรู้ไม่ ปิดช่องทางการติดต่อนะคะ 4 ถ้วย คือไม่ให้เขาสามารถติดต่อมาหาเราได้นะคะ และในทางกลับกัน ถ้าคุณพิจิกที่โสด แล้วเพิ่งจะบล็อกเทให้กับใครบางคน การเข้ามาของใครบางคนนะคะ อาจจะมีการเข้ามาของใครบางคนนะ ที่งานนำพามาธุรกิจนำพามานะคะ1เหรียญ ก็ได้นะ คุณมี1เหรียญมี1ไม้เท้านะคะ ให้ระวังเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว10ถ้วยไอ้10เหรียญ คุณได้10เหรียญเหมือนกันเห็นไหม หรือให้ระวังคนที่กลับมาเป็นคนเก่าๆนะ คนที่คุณเคยแต่งงานกับเขาเคยเป็นแฟนเขาแล้วเขาเคยนอกใจไปให้ระวังการกลับมาของคนที่มีพลังงานแบบนี้ก็ได้นะคะ4ดาบดูคุณพิจิกนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะคะคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด นี่ไง6ดาบ คุณหันหลังให้เขาจริงๆคุณไม่น่าจะไปต่อกับคนคนนี้นะคะคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เอาล่ะขยายพลังงานให้ชาวพิจิกที่โสดต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวพิจิกที่โสดนะ Princess of Step ดูคุณมุ่งมั่นเรื่องงานนะมุ่งมั่นเรื่องการทำงานนะคะแล้วก็ move on พยายามที่จะ move on fertility จากคนที่มีครอบครัวแล้วมีพันธะมีภาระแล้วที่เขาแบบบอกว่าแยกกันแล้วอะไรกันแล้วแต่สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ tradition หรือคุณกับเขา แต่งงานกันแล้วแล้วเขาแอบไปบริหารเสน่ห์อันนี้ก็ อาจจะลักษณะเป็น single mom single dad เลยก็คือยอมที่จะหันหลังแล้วก็ เป็น single mom single dad อย่างที่บอกนะคะก็ได้นะ ยังไงก็ระวังคนมีพันธะก็แล้วกันนะคะทั้งคนที่ไม่โสดและคนที่โสดนะ ขอบคุณสำหรับ 91,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ 9,900 คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่าขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะคะ Attraction ระวังนะ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดในช่วงนี้นะคะ อะไรเอ่ย Playfulness คนที่รักสนุกให้ระวังคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วมาบริหารเสน่ห์กับคุณนะเพราะว่าจักรวาลเตือนตั้งแต่คนมีคนคุยแล้วอะ pay attention to your red flags เขาไม่ได้โสดอย่างที่ เขาพูดนะคะ make the effort คุณคู่ควรกับเขาแต่เขาคู่ควรกับคุณหรือเปล่า เพราะฉะนั้นให้เช็คดีๆก็แล้วกันว่าคนคนนี้เขาน่าจะไม่ได้โสดจริงอย่างที่เขาพูดนะคะสำหรับชาวพิจิกและชาวส่อง อยากรู้ว่าคนที่คุณหันหลังให้เขาจะกลับมาไหมนะ ถ้าอยากรู้ในกรณีอย่างนั้นนะคะสองคือถ้าอยากรู้ว่าคนนี้เขาเข้ามาด้วยเจตนาอะไรกันแน่สามทั้งหมดทั้งมวลที่เขาพูดจริงไหมโกหกหรือเปล่านะแม่มดบอกพลังงาน dark ใน dark จากรูปเท่านั้น คุณพิจิกไม่ต้องเล่าอะไรเลย แม่จะเป็นคนที่เล่าเรื่องคุณพิจิกให้คุณพิจิกฟังนะคะ inbox มาในเพจโมซาร่าหรือ ID Line ด้านบนนี้นะ เอาล่ะ แม่จะขอถามครูบาอาจารย์ให้นะคะ ซึ่งสำรับนี้แหละที่ทำให้แม่ได้รีวิวดีมากๆเลยนะคะ เพราะสามารถเปิดพลังงานด้าน dark ใน dark นะ ได้ลึกจริงๆนะคะ แล้วก็อ่านรีวิวแม่มดในเพจสัก 5 รีวิวนะ จากหลายร้อยรีวิวคุณจะอยากปรึกษาแม่มดซาร่านะคะ อาจจะมีการกลับมาของใครบางคนเพื่อขอโอกาสนะ ก็ได้นะคะ ซึ่งพลังงานนี้ดูทรงแล้ว คุณพิจิกก็เช็คดีๆแล้วกันว่า เชื่อเขาได้จริงไหมนะคะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกใน EP 82 นี้ See you นะ ชาวพิจิก รุย